สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมดขอเสนอบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาการคำนวณ รายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะเบื้องต้น วัตถุประสงค์ นักเรียนสามารถใช้รูปแบบการคิดวิเคราะห์ในการหาคำตอบของสิ่งต่างๆ โดยนำข้อมูลแวดล้อมมาใช้อย่างเป็นเหตุเป็นผล รูปแบบวิธีการคิดเชิงตรรกะ เพื่อการวิเคราะห์หาข้อเท็จจริง ให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง ตัวอย่าง จงหาค่าผลไม้แต่ละชนิดว่ามีค่าเท่าใด นักเรียนสังเกตในภาพนะคะ ว่าเรามีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิด ใช่ค่ะ 3 ชนิด ได้แก่ แอปเปิ้ล กล้วย และเชอร์รี่ เรามาหาค่าผลไม้แต่ละชนิดกันค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนเห็นได้ว่าผลรวมของแอปเปิล3ผลมีค่าเท่ากับ 18 ดังนั้น เรามาหาค่าของแอปเปิลแต่ละผลกันค่ะ ให้นักเรียนนำ 18 ตั้งค่ะ หารด้วยจำนวนแอปเปิลทั้งหมด 3 ผล คำตอบที่ได้คือ 18 หาร 3 เท่ากับ 6 ดังนั้นแอปเปิล1ผลมีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ ดังนั้นนักเรียนได้คำตอบของแอปเปิลแต่ละผลแล้วว่าแอปเปิล1ผลมีค่าเท่ากับ 6 ให้นักเรียนมาเขียนลงที่แอปเปิลค่ะ เขียนลงทุกผลเลยนะคะ ข้อที่ 2 จะเห็นได้ว่า ผลรวมของผลไม้มีค่าเท่ากับ 14 ค่ะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าแอปเปิล1ผลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 6 ดังนั้นสิ่งที่ต้องหาคืออะไรคะ กล้วย2หวีนี้ ถูกไหมคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ให้นักเรียนทำอะไรก่อนคะ 14 เอาผลรวมขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วทำไมคะ เรารู้ค่าของแอปเปิลแล้ว ดังนั้นเราเอามาทำไมคะ ลบด้วย 6 ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 8 ดังนั้นเรารู้ยังคะว่ากล้วย 2 หวีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ค่ะ 8 แต่เราอยากรู้ว่ากล้วย 1 หวีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้ทำไมคะ หารด้วยอะไรคะ 2 ดังนั้นกล้วย 1 หวีจะมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่ากล้วยมีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้นให้นักเรียนนำอะไรคะ ผลลัพธ์ของกล้วย เติมลงที่ภาพกล้วยค่ะ ทุกภาพเลยนะคะที่เป็นกล้วย ข้อที่ 3 ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ใช่ค่ะ ข้อนี้เป็นลบแล้วนะคะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่ากล้วยมีค่าเท่ากับ 4 ลบเชอร์รี่ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าทำไมคะ เชอร์รี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่คำตอบที่ได้คืออะไรคะ 2 ถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องมาหาค่าของอะไรคะ เชอร์รี่ วิธีคิดก็คือทำไมคะ ให้เอากล้วยตั้งใช่ไหมคะ กล้วยมีค่าเท่ากับ 4 ลบออกด้วยอะไรคะ ผลลัพธ์ของเราคือ 2 คำตอบที่ได้คือเชอร์รี่ ถูกไหมคะ ดังนั้น 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 คำตอบของเชอร์รี่คือ 2 ใช่ค่ะ นักเรียนนำคำตอบของเชอร์รี่มาเติมลงในรูปภาพเชอร์รี่ได้เลยค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในข้อสุดท้ายทำไมคุณครูไม่ใส่ค่าของกล้วยคะ ใช่ค่ะ กล้วยแต่ละหวีมีค่าไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ สังเกตภาพกล้วยดีๆนะคะ กล้วยแต่ละหวีมี 4 ผล ถูกไหมคะ แต่ในข้อสุดท้ายมีแค่ 3 ผล ดูนะคะ อันนี้มี 4 แต่ข้อสุดท้ายมี 3 ดังนั้นค่าของกล้วยข้อนี้ใช่ 4 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มีค่าเท่ากับ 3 เห็นไหมคะ เขาใช้การนับจำนวนผล ดังนั้นผลรวมในข้อสุดท้ายเชอร์รี่บวกแอปเปิลบวกกล้วย คำตอบที่ได้คืออะไรคะลองคิดดีๆ ใช่ค่ะ2บวก6เท่ากับ8 8บวกด้วย3เท่ากับ11คำตอบข้อนี้คือ11ทำกันได้ไหมคะเด็กๆ ตัวอย่างนี้ฝึกให้นักเรียนทำไมคะ คิดอย่างมีเหตุผลถูกไหมคะ วิเคราะห์โดยใช้เหตุและผลเข้ามาช่วยเราถูกไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ยากไหมเอ่ย วิชาวิทยาการคำนวณไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แค่นักเรียนต้องทำไมคะ ฝึกการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผลในการแก้ปัญหากันค่ะ นักเรียนสามารถ ชมภาพย้อนหลัง หรือบทเรียนอื่นๆ ผ่านช่องทาง YouTube ช่องครูมดโรงเรียนวัดบุญญราศรีได้นะคะ หรือในเว็บไซต์โรงเรียนวัดบุญญราศรี ช่องทาง Facebook ครูมด หรือ LINE ครูมดได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามในช่องอะไรคะ แชทของครูมดได้เลยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูมดขอตัวก่อนนะคะ